นี่นะอะไรเนี่ยอาม่าเปิดอะไร
เป็นเจ้าจะมีทั้งบทร้อยกรองแล้วก็ร้อยแก้ว
คือ
ของสิ่งสิ่งที่ลงมา
เดี๋ยวอาม่าใส่แว่นก่อนอาม่ามองไม่เห็นอาม่าต้องใช้ยานทิพย์สิอาม่าใส่แว่นทำไมล่ะอาม่าต้องใช้ยานทิพย์ในการดู
แต่ก็ต้องใช้ตามสังขารแหละ
พุทธจิตอยู่ที่ไหนใครรู้บ้างแสนอ้างว้างหาไม่ได้มองไม่เห็นตามหาพุทธจิตยากลำเค็ญก็ไม่เห็นแม้น้อยนิดจิตพุทธองค์พุทธจิตอยู่ที่ใจจงได้รู้พุทธมีอยู่ที่จิตใจมองให้เห็นตามหาได้ง่ายนักมิลำเค็ญ มองหาเห็นพุทธจิตได้ที่ใจธรรมลูก
อันนี้คืออะไรฮะอาม่า
นี่คือพุทธจิตไง บุคคลที่เขาจะเรียน ในด้านสายธรรมทางพุทธจิตเนี่ย เขาจะ แสวงหาพุทธจิตว่า
ไม่เดี๋ยวก่อน
พุทธจิตมันอยู่ที่ไหน
อาม่าขอโทษนะครับเอางี้ดีกว่าอาม่าสามารถพิสูจน์ไงได้ว่านี่คืออาม่าจริงๆผมถามงี้ดีกว่าเพราะว่าผมว่าคนชมอยู่ทางคุณบีก็อยากรู้ใช่ไหมนี่คืออาม่าจริงๆที่มาจากสวรรค์
ใช่ใช่ ครับได้จะทำอะไรให้แบบกระจ่างเออ
ให้คุณบีเขาตะลึง
เออ
ว่าอุ้ยใช่ละอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้แบบรู้สึกเชื่อสักทีเพราะที่ผ่านมานี่เขา ไม่มีมารยาทกับร่างทรงสักคนเลยอะไร
เอาทีละ step ก็ได้ว่ามันคืออะไรดีกว่าที่ผมเอาไปซ่อนไว้อยู่ในเนี้ยแหละอยู่ในเนี้ย
เป็นเกี่ยวกับเครื่องประดับลูก
อ่ะ
อืมก็
เครื่องประดับ
แล้วยังไงต่อฮะ
ก็ตรงข้าม
ข้ามไหน
ตรงข้ามกับสตูที่ตรงนี้
ห้องตรงข้ามเนี่ยลูก
อืม
ห้องตรงข้าม
ใช่
อืม
ห้องตรงข้ามกับที่ไหน
กับ ที่สตูดิโอตรงนี้นะ
กับสตูนี่แหละ
นะฮะ
สตูดิโอนี่แหละลูก
ตรงข้ามนี่มันเป็นที่นั่งไม่มี
ฝั่งไม่ฝั่งด้านนู้นจะมีห้องอีกห้องหนึ่งท่านบอก
ห้องไหนทางไหนฮะ
ห้องฝั่งโน้นนะ
ออกไปจากตูเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอะ
เลี้ยวซ้ายไปทางซ้าย
เลี้ยวซ้ายขึ้นไป
ไปทางซ้ายด้านนี้
มันเป็นบันไดนะข้างซ้ายอ่ะ
มันจะมีอยู่ห้องหนึ่งที่เข้าไป
อันนี้คุณเห็นเหรอหรือเขาหรืออาม่าเห็นเนี่ย
ลงไปอ่ะ อาม่าเห็นแล้วท่านก็บอก
อ้าวแล้วทำไมคุณตอบได้อ่ะ
ก็คือมียานที่สืบ
โอ้สื่อกันด้วย
ที่บอกการได้ใช่
เหรอ
ฮะ
อ่ะใช่ไหม
คือ ก็
ตกใจดิตกใจดิ
อึ้งจริงๆพูดจริงๆว่าอึ้ง ก็
อึ้งว่าอะไร
คืออยากจะทราบอีกว่าเครื่องประดับที่ว่าเนี่ยมันเป็นอะไรเครื่องประดับที่แบบมันจะได้แบบชัดเจนไหมว่า
บอกเลยได้ไหม
แบบ
ในจิตที่ผมรู้นะที่ตั้มยังรู้คือเหมือนว่าเป็นคล้ายๆวงกลมคือแหวนหรือเปล่า เป็นแหวนเพชรของคุณไหม
เดี๋ยวก็
เป็นแหวนใช่ไหมลูก
เดี๋ยวค่อยดูกันดีกว่าเพราะว่า
เหรอ
ก็เดี๋ยวจะดูเลยไหมอ่ะ
ดูเลยไหมหรือไง
จะได้ให้ทีมงาน
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามีภาพนะฮะที่จะให้คุณผู้ชมชม
ดูเลยก็ได้ลูก
ดูภาพ VTR เลยนะ โอเคครับขอภาพ VTR มาฮะ
วันนี้ผมบีฟักโกดนะครับก็มีร่างทรงคนหนึ่งนะครับซึ่งอ้างว่าเป็นร่างทรง อาม่ากวนอิมนะครับซึ่งเขาอ้างว่าเขามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับอยากจะมาท้าพิสูจน์กับผมนะครับว่า เขาอ้างว่าเขาสามารถหาของหายได้นะครับโดยใช้ยาหรืออะไรก็แล้วแต่ของเขานะครับเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่า อาม่ากวนอิมนะครับที่อ้างว่าประทับทรงได้นะครับมองเห็นนู่นนี่จะสามารถหาของผมเจอไหมนี่ผมก็มีกุญแจรถนะครับที่จะเอามาให้เขาหาในรายการนะครับ ครับเดินไปดูกันเลยครับ ก็จะมีกุญแจรถนะครับก็จะใส่ไว้ที่เบาะนั่งของเขานะครับดูว่าเขาจะหาเจอหรือเปล่านะครับ ใส่ไว้ที่เบาะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแน่จริงหรือเปล่าร่างทรงก็ไม่มีใครรู้นะครับก็เดี๋ยวเราดูกันอีกทีนะครับ
อ้าวนี่นะฮะคือคุณบีเอาไปใส่ไว้ใต้เบาะที่นั่งอาม่าเลย แต่อาม่ามองว่าเป็น แหวนอะ หรือเป็นเครื่องประดับอะ
เป็นวงกลมท่านเห็นแบบนี้
เป็นวงกลม
เป็นวงกลม
ใช่
แล้วอยู่ตรงกันข้าม แต่ที่มันอยู่ข้างใต้ที่นั่งอาม่าเนี่ย มีไหมเอามาดูสิ นี่นะ คืออาม่าก็อาม่าลุกไล่นะ
ให้พี่หนุ่มหยิบมาดู
ผมหยิบให้ผมหยิบให้ นี่ เป็นวงกลมเป็นพวงเป็นวงกลม
มัน คือมันไม่ใช่เครื่องประดับครับพี่แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ห้องข้างๆมันก็อยู่ที่ใต้เบาะนะครับก็
เหรอ ฮะ นี่บอกมานั่ง นี่อันนี้นะ อันนี้หรือเปล่าที่เห็น
ใช่ค่ะ
ใช่นะ เป็นวงกลมแต่ตอนแรกคิดว่าเป็นแหวน
ใช่
ถ้าใส่ไปอย่างนี้ก็เป็นแหวนละ ใส่อย่างนี้เป็นแหวนละ ใช่ไหมเพราะเราเห็นวงกลมนี่ใช่ไหมอาม่าเห็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ แหมมันก็ก้ำกึ่งนะ
โอ้จริงๆก็เร็วไปนิดนึงดีๆก็จะให้ซักไปให้ละเอียดกว่านี้หน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรก็